สวัสดีค่ะ ช่องป้าเจี๊ยบพยากรณ์789 นะคะ วันนี้ก็มาถามไพ่กันนะคะว่าการเงินของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง และมีช่องทางอะไรบ้าง ที่จะเข้ามาทำให้คุณมีเงินมีรายได้เข้ามา มีโชคลาภไหมอะไรไหมอธิษฐานจิตกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ มาถามสอบถามไพ่กันเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งนะคะสามไม้เท้าคุณกำลังอยากจะ จับธุรกิจหรือการงานอะไรนะคะ บางอย่างเนาะเพื่อที่จะทำให้รายได้เพิ่มพูนขึ้นมานะคะ จากรายได้เดิมเนาะ The Hermit เนาะกำลังหาหนทางอยู่เนาะในการหารายได้เพิ่มนะคะ นี่มองหางานใหม่ด้วยนะคะ1ไม้เท้า9เหรียญนะคะ อยากมีเงินมากมายในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ แล้วก็ ใบที่5นะคะไพ่1ถ้วยเนาะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะแต่ว่าไพ่ The Tower ขึ้นประกบนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ต่อไป The Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินของคุณเข้ามานะคะ ขึ้นไพ่6เหรียญนะคะ จะมีคนนำทางหรือเมตตาคุณนะคะ ช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่า หรือว่า คนระดับที่มี power มากกว่าคุณเนี่ยมาช่วยเหลือกันด้านการเงินนะคะ4เหรียญขึ้นมานะคะนี่มีคนมาช่วยเหลือเนาะวางใจได้นะคะขึ้น4ดาบนะคะ การเงินของคุณจะผ่านพ้นไปด้วยดี จะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชูและคุณกำลังมองหางานที่จะเพิ่มรายได้ให้ขึ้นอยู่จะทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นคลายความกังวลใจขึ้นมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ